ไปดูที่ภูเก็ตครับภาคเอกชนจัดทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศและเปลี่ยนฉลากน้ำดื่ม edition พิเศษนะครับ Expo 2028 Phuket Thailand พร้อมเชิญชวนคนไทยทั่วประเทศรวมโหวตสนับสนุนจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพงาน Expo 2028 Phuket Thailand นะครับโดยที่มิวเซียมภูเก็ตครับนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยดร.อัชกาศรีบุญเรืองประธานกรรมการส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่าทีเซ็ตนายโคสิตสุขซิ่งนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ผู้บริหารสูงสุดกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ประเทศไทยจำกัดไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและนายณภัทรเสี่ยงสมบุญนะครับ brand ambassador น้ำดื่มคริสตัลรวมกันแถลงถึงการสนับสนุนของภาคเอกชนในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo วาระพิเศษภายใต้ชื่อ Expo 2028 Phuket Thailand ในพื้นที่ตำบลไม้ข้าวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ
โดยทางคริสตัลค่ะต้องบอกเลยว่าเขาเป็นหนึ่งในหน่วยงานภาคเอกชนเลยนะคะที่ร่วมสนับสนุนการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพงานครั้งนี้ค่ะซึ่งได้จัดทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปแล้วทั่วประเทศและการมีการออกแบบเปลี่ยนฉลากน้ำดื่มคริสตัลที่ปกติแล้วก็จะจำหน่ายกันทั่วไปนี่แหละแต่ว่าในเดือนพฤษภาคมและก็มิถุนายนในปีนี้นะคะเขาเปลี่ยนให้ฉลากเนี่ยกลายเป็นฉลากแบบ
อืม
Edition Expo 2028 Phuket Thailand ค่ะแล้วก็นำไฮไลท์ด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะคะที่เป็น iconic ของจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงนะคะเมนูอาหารซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเป็นองค์ประกอบในการออกแบบและก็สามารถรวมสแกน QR Code จากสลากน้ำดื่มนี้แหละโหวตสนับสนุนจังหวัดภูเก็ตให้เป็นเจ้าภาพการจัดงานได้ด้วยนะคะรวมไปถึงการเดินหน้าสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนงานด้วยการจัดทำสื่อออนไลน์ค่ะและก็สื่อโฆษณานอกบ้านรวมไปทางบนรถสองแถวกันในสนามบินกันอย่างรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆภายในจังหวัดภูเก็ตกรุงเทพและก็ทั่วประเทศค่ะโดยเขาคาดว่านะคะจะมีคนเข้าถึงนะคะมีผู้บริโภคคนไทยเนี่ยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศได้รวมโหวตมากถึง120
อืม
ล้านคนตลอดช่วงเดือนพฤษภาคมและก็มิถุนายนนี้ค่ะขณะเดียวกันนะคะในช่วงนี้ค่ะทางทีเซฟเองเนี่ยของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยของจังหวัดภูเก็ตและก็ภาคเอกชนชั้นนำของประเทศเข้าได้รวมกันดำเนินการ5เสียงค่ะพร้อมกับการขอรับการสนับสนุนกับประเทศพันธมิตรในกลุ่มสมาชิกทั้งหมดผ่านทางกิจกรรมต่างๆไม่ไหวเป็นการจัดสัมมนาซิมโพเซียนะคะที่กรุงปารีสและก็มีการเดินสายบรรยายสรุปให้กับคณะทูตกันด้วยนะคะในต่างประเทศและก็ในประเทศไทยเป็นต้นซึ่งก็หวังกันแหละค่ะว่าจะได้รับคะแนนเสียงจากประเทศสมาชิก
อืม
BIE มากที่สุดเพื่อให้ประเทศไทยได้รับชัยชนะในการเสนอตัวในครั้งนี้ค่ะ
อืม ครับทางนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่คนไทยจะได้รวมกันแสดงพลังเพื่อสร้างโอกาสและความมั่นใจให้กับประเทศไทยได้รับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพการจัดงานจากคณะกรรมการองค์การนิทรรศการนานาชาติหรือว่า BIE Bureau International des Exposition 171 ประเทศ โดยจะประกาศผลในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ หากภูเก็ตได้รับคัดเลือกคาดว่าระหว่างจัดงาน 3 เดือนจะมีผู้เดินทางเข้ามาร่วมงานเกือบ 6 ล้านคนนะครับ 5 ล้านคน และสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ราว 4-5 หมื่นล้านบาท รวมทั้งส่งเสริมภาพลักษณ์ในการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก โอกาสในการพัฒนานวัตกรรมและแห่งอนาคตรวมกับประเทศชั้นนำและหลังการจัดงานพื้นที่และสิ่งปลูกสร้างจะพัฒนาเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขระดับนานาชาติครบวงจร รวมทั้งศูนย์ประชุมนานาชาติระดับ 5,000 ที่นั่งด้วยนะครับ ไปฟังเสียงของท่านณรงค์วุ้นซิวครับ
วันนี้ทางกระทรวงเทศทุกภาคส่วน ทุกท่านทูตท่านผู้บริหารที่อยู่ที่สถานทูตต่างๆ ไปลุยงานให้เราอย่างเต็มที่มีประชุมอะไรต่างๆ ก็แทรกเรื่องนี้เข้าไปทั้งหมด อย่างวันที่ 26 นี้ทางท่านทูตไทยประจำคาซัคสถานจะพาทีมอินฟลูเอนเซอร์ทีมสื่อของคาซัคสถานมาภูเก็ตเนี่ย แล้วก็อยากจะขอให้เราไป present ผมก็ประสานคุณโก้ไว้แล้วไป present เรื่องนี้ ให้ทางคณะที่มาได้รับทราบ ท่านทูตบอกว่าท่านลงไปลุยเอง นอกจากท่านรับผิดชอบคาซัคสถานแล้วรับผิดชอบประเทศใกล้เคียงอีก 2-3 ประเทศเนี่ยท่านก็ไปหาเสียงลงกันหมดเลย อันนี้คืออยากจะเห็นทำให้ภาพให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความพยายามเนี่ยเราชนะแล้วนะ แต่ตอนนี้รู้ผลออกมาจะเป็นอย่างไร อันนี้ผมคิดว่าเรา เชื่อมั่นว่า เราจะชนะครับ
ผมว่าเราถ่ายทอดผ่านในเรื่องของฉลากเนี่ยที่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นจุดเด่นมากๆและอย่างเรื่องของตัวอาหารท้องถิ่นนะครับซึ่งก็เป็นจุดขายหลักๆของตัวซึ่งก็เรียบเรียงมาอยู่บนฉลากของตัวคริสตัลนี้และสำคัญที่สุดคือจะทำให้ทุกคนเห็นและอยากมีส่วนร่วมทำอย่างไรก็มาด้วย QR code ที่ทำให้คนไทยทุกคนมีโอกาสที่จะสามารถที่จะโหวตเพื่อสนับสนุนนะครับช่วยกันผลักดันแล้วก็ผมว่าเรารวมกันเป็นหนึ่งก็คือเอาเรื่องนี้นะครับให้เป็นกำลังสำคัญที่ไปช่วยนะครับ ต้องบอกว่า สนับสนุนในแง่ของการรณรงค์ให้ต่างชาติมองเห็นเหมือนกันว่าเรามีการรวมกันเป็นหนึ่งเรื่องของการมองภาพของการที่จะผลักดันภูเก็ตขึ้นเป็นเวทีในการจัดงานในครั้งนี้